ทุกคนผมสอบได้ที่แปดของสำนักงานอัยการสูงสุดจากทั้งหมด สี่พัน คน สวัสดีครับวันนี้ก็เราก็อยู่กันกับสิงห์สนามสอบนะครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะฮะก็ อยากจะบอกว่าช่วงที่หายไปเนี่ยผมไปหมกมุ่นเก็บตัวอยู่นะครับอยู่กับการอ่านหนังสือไปสนามสอบสนามหนึ่งที่เป็นสนามที่ถือว่ามีคนสนใจระดับประเทศค่อนข้างเยอะมากๆเลยจริงๆนะครับไม่แพ้ศุลกากรไม่แพ้ ศาลยุติธรรมเลยนั่นก็คือสำนักงานอัยการสูงสุด หายไปเกือบครึ่งปีเลยนะครับครึ่งปีก็ว่าได้กว่าจะประกาศผลกว่าจะสอบกว่าจะประกาศสอบข้อเขียนกว่าจะประกาศสอบสัมภาษณ์ กว่าจะประกาศผลจนมาถึงทุกวันนี้ประกาศผลแล้วนะ ผมได้ที่สิบแปดนะจากทั้งหมดเกือบ สี่พัน คนเนี่ยอย่างกับฝันนะในตอนที่ผมได้รู้ผลของการประกาศ ก็ต้องบอกว่าสนามนี้ทำไมคนถึงสนใจเยอะมากๆเลยนะครับแน่นอนครับมันเป็นเรื่องของค่าตอบแทนนะครับที่ มันมีตัวเงินให้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับเป็นค่าตำแหน่งเนาะที่ถ้าใครศึกษาดูก็จะรู้ว่าอย่าง ที่ผมสนใจเลยคือนักจัดการงานทั่วไปเนี่ยเริ่มต้น หกพัน บาทเลยนะ เงินเดือนบวกค่าตำแหน่งอีกเนาะแต่มันก็แลกมากับเราก็ต้องทำใจนิดนึงเรื่องของภาระงานนะเนี่ยผมก็ทำใจไว้ประมาณนึงแล้วล่ะเพราะว่าการที่มีเงินเยอะแสดงว่างานมันก็ต้องเยอะแน่นอนครับไม่มีใครให้เงินเราฟรีๆแน่นอนก็ต้องแลกมากับสิ่งนั้น ก็ผมก็ตัดสินใจดีแล้วครับที่ไปสอบแต่เขาต้องเล่าขอเล่าย้อนไปแบบนี้ครับว่า ตอนแรกนะที่มีการเปิดรับสมัครเนี่ยโอ้โหเส้นทางความผิดพลาดเกิดขึ้นกับผมเยอะมากจริงๆ เพราะในตอนที่สำนักงานอัยการสูงสุดเนี่ยจะประกาศสอบนะ มันเป็นช่วงที่ ศาลยุติธรรมประกาศสอบเช่นกันครับโอ้โหมันเป็นสองสนามที่ เอาง่ายๆว่าเนื้อหาของศาลยุติธรรมมันเยอะมากๆเลยนะแล้วก็เนื้อหาของนักจัดก็อาจจะไม่เยอะแต่อาศัยความแม่นผมว่าการเตรียมตัวหนักหน่วงไม่ต่างกันทีนี้ด้วยความที่ประกาศใกล้เคียงกันเนี่ย บางคนก็ไม่ทิ้งสนามใดสนามหนึ่งเลยและอีกสนามหนึ่งนะในปีนี้ที่เปิดพร้อมกันเลยก็คือปลัดอำเภอ แต่ผมว่าวุฒิไม่ถึงอยู่แล้วนะผมก็ตัดไปแต่สำหรับคนที่วุฒิได้เนี่ยก็สามสนามเนี้ยคุณคุณหนักหน่วงแน่นอนในการอ่านหนังสือนะ ผมก็เลยต้องเลือกนะตอนเจ้าพนักงานศาลยุติธรรมกับสำนักงานอัยการสูงสุดนะผมซื้อหนังสือเตรียมสอบมาหมดแล้วของศาลยุติธรรมพร้อมที่จะอ่าน อ่านไปบ้างแล้วด้วยล่ะ ที่จะลุยแล้วแล้วว่า สำนักงานอัยการสูงสุดมาเปิดที่หลังผมต้องกลับมานั่งและชั่งใจแล้วก็ถามตัวเองว่าเราอยากจะเน้นที่ไหนมากที่สุดและถ้าเราจะต้องทำงานสักที่หนึ่งทั้งสองที่นี้เราจะเลือกที่ไหน ผมก็ค่อยๆลิสต์ข้อดีข้อเสียอะไรต่างๆมากมาย เปรียบเสมือนว่าตัวเองได้บรรจุแล้วเลยนะตอนนั้นที่นั่งทำข้อดีข้อเสียของแต่ละหน่วยงาน และมันก็มาออกที่สำนักงานอัยการสูงสุดก็เป็นอันว่าผมยอมเทสนามศาลยุติธรรมเลยนะครับมาสู่ศาลสนามสำนักงานอัยการสูงสุดอย่างเต็มตัวนะครับผมก็เริ่มซื้อหนังสือสอบจนกระทั่งวันรับสมัครนะครับความผิดพลาดก็เกิดขึ้นเพราะว่าตอนศาลยุติธรรม ผมตื่นมาสมัครตอนเที่ยงคืนนะครับทุกคน เพื่อให้ลำดับเลขที่เราเนี่ยให้มันเร็วที่สุดให้มันอยู่ต้นๆที่สุด ปรากฏว่า จ่ายเงินได้แปดโมงครึ่งถึงแปดโมงครึ่งไปแล้ว ก็กลายเป็นว่าที่ผมตื่นมาได้แค่สมัครแต่ยังไม่สามารถจ่ายเงินได้ ก็ต้องมาจ่ายตอนแปดโมงครึ่งทีนี้ด้วยความชะล่าใจของผมเอง อันนี้ผมยอมรับเลย สนามสำนักงานศาลยุติธรรมผมก็คิดเอาเองว่ามันก็ควรจะคงจะใช้หลักการเดียวกันก็คือ คุณกรอกไปก่อนเลยแล้วก็เช้ามาสมัครไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมหลับครับวันนั้นแล้วตื่นมาสะตื่นมาตอนหกโมงเพื่อความแน่ใจลองกดสมัครดูโอ้ยจะบ้าตาย มันสมัครและจ่ายเงินกันได้ตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนเลยนะ ผมก็ถือว่าอันเนี้ยเป็นจุดที่ผมอะบกพร่องไปนิดนึง เพราะว่าผมรู้ ผมรู้ว่ามันแข่งกันตั้งแต่เรื่องของการรับสมัครเลยนะ วินาทีการรับสมัครการจ่ายเงินเลยลำดับอะมันแข่งกันตรงนี้เลย และผมก็รู้ว่ามันจะต้องมีคนมาสมัครตำแหน่งนี้เยอะมากๆแน่นอน เพราะนั้นการสมัครให้เร็วที่สุดเป็นอันดับต้นที่สุดเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุด จุดแรกเลยที่ผมพลาดไปเลย ผมพลาดไป แต่ก็ไม่เป็นไร ผมก็คิดบอกตัวเองว่าในเมื่อมันพลาดไปแล้ว เราก็จะมาเสียใจกับมันอยู่ทำไมใช่ไหมเราก็ไปทุ่มกับการอ่านหนังสือให้เต็มที่ที่สุด ก็อ่านหนังสือนะครับส่วนที่ผมอ่านหนังสือเนี่ย ผมก็ซื้อหนังสือของสำนักต่างๆเนี่ยมาหนึ่งสำนักเลย แล้วผมก็ทุ่มอยู่กับตรงนี้ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเองนะครับ ผมได้ทำข้อสอบไปทั้งหมดนะในตอนนั้นนะที่ไล่ได้ไล่ทำหกพันข้อ หกพันข้อนะทำซ้ำทำวนอยู่อย่างเงี้ยหกพันข้อ และไม่คิดว่ามันจะได้หรือไม่ได้หรอกนะ แต่ไม่รู้ว่ามันมากหรือเปล่า แต่รู้ว่าคู่แข่งเยอะแน่นอน สรุปแล้วประกาศรายชื่อมาเป็นประมาณ เจ็ดพัน คนนะครับสำหรับสนามนี้ และก็วันที่ไปสอบเนี่ยไปสอบที่ศูนย์ธรรมศาสตร์รังสิตก็ต้องบอกว่า หน้าค่าตาเพื่อนๆทุกคนคือแบบเป็นข้าราชการแน่นอนอ่ะเป็นข้าราชการอยู่แล้วอ่ะอย่างมากเลยนะเป็นข้าราชการอยู่แล้วอย่างมากเลยสนามนี้ อย่างที่บอกว่ามันมีค่าตอบแทนที่มันแรงจูงใจมันเยอะจริงๆ หวั่นเลยครับ ก็ค่อนข้างหวั่นนิดนึงว่าเราจะทำได้ไหม และสรุปเข้าไปในห้องสอบนะครับ ในวินาทีนั้นเปิดข้อสอบเริ่มทำข้อสอบคุณข้อสอบมันเราอาจจะด้วยความที่เราอ่านมานะ เราก็พอทำได้นับไปนับมาพอทำได้ประมาณนึงเลย ประมาณนึงก็พอพอค่อนข้างมีความมั่นใจแต่ก็เชื่อว่าคนก็ต้องผ่านไม่น้อยแน่เลย พอประกาศผลนะครับ ผู้ผ่านข้อเขียนนะครับ สี่พัน คน พอคุณเอ้ยผมเนี่ยถอดใจไปแล้ว ผมไม่ฝันแล้วครับว่าผมจะได้ทำงานที่นี่ เพราะว่าด้วยคนผ่านขนาดนี้นะ สี่พัน คน ทั้งประสบการณ์ผมนะ ที่สอบมาผมยังไม่เคยเห็นสนามไหนที่มันมีขึ้นบัญชี เอ้ย ยังไม่เคยเห็นสนามไหนที่ตำแหน่งเดียวนะ ผ่านภาคกสี่พันคน มันเยอะมากสำหรับผมคือมันเยอะมากแบบโอ้โห มันเป็นสนามแห่งความหินจริงๆว่าคนต้องการเข้าที่เนี่ยเยอะมากแล้วดูนะการเตรียมความพร้อมอะไรต่างๆนะ สี่พัน คนนี้ไม่ใช่น้อยเลยนะ โอ้ยผมลืมเล่าไปนิดนึง และจุดพีคของข้อสอบเลยนะ ที่ผมคิดว่าตัดกันเลยนะ คือวิชาคอมพิวเตอร์ครับ คอมพิวเตอร์ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ของที่นี่ไม่ได้ออกแบบหมูๆเลยนะครับ ผมออกแบบว่าคุณจะต้องเป็นมาประมาณหนึ่งเลย อันนี้ผมต้องบอกว่าผมอะโชคดีมากที่ตอนที่ผมทำงานบริษัทเอกชน ผมอะได้ทำส่วนของคอมพิวเตอร์ค่อนข้างเยอะ ได้ได้เป็นส่วนหนึ่งของการใช้คอมพิวเตอร์ภายในสำนักงาน ได้เป็นมีหน้าที่สอนหรือว่าอำนวยความสะดวกกับคนภายในออฟฟิศเนี่ยต่างๆทำให้ โอ้โห ประโยชน์ตัวนั้นนะมันมาถึงตรงนี้อย่างรุนแรงมากและคอมพิวเตอร์ออกเยอะมากนะครับเกือบสามสิบข้อเลย แล้วผมก็ได้ไปค่อนข้างค่อนข้างมั่นใจค่อนข้างดีเลย นะแต่พอแต่พอมาประกาศผลสี่พันผมก็เออ ฉันไม่ใช่คนของที่นี่แล้วแน่นอน ก็ถอดใจไปมีเอาประมาณว่าถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะผมหวังที่ตัวเองจะได้บรรจุที่เนี่ยสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เลยล่วงเลยมาถึงวันสัมภาษณ์ก็ไปสัมภาษณ์ชิวๆนะครับ ก็แต่ก็ไม่ชิวนะครับ เพราะมีคำถามกลางอยู่นะครับคำถามกลางก็ค่อนข้าง เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาครับ เปลี่ยนทั้งมันมาสัมภาษณ์หลายวันด้วยความที่มันสี่คนเนาะสัมภาษณ์เช้าคำถามหนึ่งบ่ายคำถามหนึ่งก็ต้องเตรียมตัวในการสัมภาษณ์ค่อนข้างเยอะเลยเยอะกว่าทุกสนามที่ผมเคย เพราะว่ามันเหมือนกับต้องเตรียมตัวข้อมูลต่างๆเพราะมันมันห่างหายไปเกือบเดือนเนาะหลังจากที่สอบอ่ะมันก็จะลืมไปบ้างก็ต้องมาอ่านหน้าที่นู่นนี่นั่น แล้วก็จำเข้าไป แล้วก็โชคดีผมโชคดีที่ได้คำถามสัมภาษณ์ที่ผมเตรียมไปและจำได้ ก็เลยตอบได้ประมาณหนึ่งอ่า แล้ว ก็กลับมารอการสัมภาษณ์ เอ้ย แล้วก็กลับมารอผลกันนะครับ ก็ล่วงเลยมาเกือบเดือนนิดๆก็ประกาศผล ก็อย่างที่บอกว่าผมไม่ได้คาดหวังเลยนะว่า ตัวเองเนี่ยจะได้อยู่ระดับต้นๆจะได้บรรจุหรือผมคิดไว้เลยว่าอย่างน้อยผมว่าถ้ายังไงผมก็คงต้องรอสองปีหรือไม่ก็ต้องรอสอบใหม่ หรือว่าเราจะ move on ไปอีกสนามหนึ่งอย่างเงี้ย สรุปว่าวันประกาศผลโหเป็นวันที่ ก็เราก็ตื่นเต้นเนาะแล้วก็กดเข้าไปในเว็บไซต์ใช่ไหมปกติอ่ะ ผมก็จะกด Ctrl F แล้วก็พิมพ์ชื่อพิมพ์นามสกุลตัวเองเลย แต่สนามนี้มันพิเศษ ผมก็ค่อยเลื่อนทีละหน้า ทีละหน้าทีละหน้า ผมเลื่อนแป๊บเดียวเอง เจอนามสกุลผม ผมก็เฮ้ย มันใช่นามสกุลผมเหรอวะ มันใช่ผมไหมอะไรเงี้ย มันตื่นเต้นมากกลับมาดูนะครับ อันดับที่สิบแปด ชื่อผมเลยนะทวุฒิ กรงค์โหคุณเอ้ย มันเหมือนอย่างกับฝันเลยนะ มันเหมือนครั้งแรกที่ได้บรรจุราชการเลยมันเหมือนอารมณ์ครั้งแรกที่เราได้บรรจุเรียกบรรจุเลยแต่อันนี้คือมันลำดับต้นๆมากนะ ผมก็ไม่เคยได้อันดับต้นๆขนาดนี้เต็มที่ก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบ แปดสิบเอ็ด อันนี้ก็คือระดับต้นๆมากๆเลยมากแบบโอ้โหไม่คิดว่า ตัวเองจะทำได้ขนาดนี้ อันดับสิบแปดเนาะโอ้โหก็ทีนี้ จากไม่หวังทีนี้กลายเป็นว่ามันมันเป็นกลายเป็นว่าเราทำได้ เฉยเลยนะจากไม่รู้ละอาจจะจากที่ผมพยายาม ฝึกฝนทำ หกพัน ข้อจาก จากงานที่ผมทำบริษัทเก่ามาด้วยแล้วก็ผมก็เคยทำที่ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานในเรื่องของนักวิชาการแรงงานเนี่ยก็มีไปไป ไปปรึกษาเกี่ยวกับไปขึ้นศาลอะไรติดต่อกับสำนักงานแรงงานอันนี้ก็อาจจะมีผลก็ไม่รู้เหมือนกันมันก็เป็นองค์ประกอบที่ผ่านมาที่หล่อหลอมให้ผมเนี่ย ได้ที่สิบแปด แบบเกินความคาดหมายมากๆและนี่แหละเป็นเหตุผลที่ผมอะ หายไปครึ่งปีกว่าๆเลยกับสนามหนึ่งเนาะเป็นสนามที่ทุ่มสุดชีวิตเช่นกันเพราะว่าทุกสนามมันเหนื่อยหมดเหนื่อยหมดทุกสนาม แต่สนามนี้มันอาจจะเป็นเวลาที่มันบ่มเพาะมาพอสมควรแล้วผมอยู่ในวงราชการมาก็ถ้านับเฉพาะบรรจุแล้วก็สามปีแล้วผ่านมาแล้วสองที่ ที่ไปทำงานก็ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและปัจจุบันก็คืออยู่ท้องถิ่นแล้วก็อนาคตก็กำลังจะไปนะครับ แล้วก็ถ้ารวมเวลาอ่านหนังสือด้วยก็เกือบห้าปีนะเพราะว่าตอนที่ผมเริ่มสนใจสอบเข้ารับราชการเนี่ยก็เป็นช่วงโควิดพอดีก็ไม่ได้ มันไม่มีการจะสอบอะไรก็อ่านหนังสือไปเลยทั้งปีฟรีๆอะไรเงี้ย ก็ห้าปีอาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการบ่มเพาะความรู้ ที่มันทำให้เป็นองค์ประกอบองค์ประกอบหนึ่งที่ทำให้ผมได้เท่านี้ โอ้โหแล้วผมก็บอกว่าแล้วคนอันดับต้นๆผมคงเก่งมากๆแต่ผมก็เชื่ออย่างหนึ่งว่า สุดท้ายแล้วอ่ะมัน มัน มันทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้อะวันนี้คุณอาจจะอยู่ท้ายบัญชีวันนี้คุณอาจจะอยู่กลางบัญชีผมก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนแล้ววันวันหนึ่งเราอาจจะอยู่ต้นบัญชีแล้ววันหนึ่งเราอยู่ต้นบัญชีเราก็อาจจะอยู่กลางบัญชีหรือท้ายบัญชีก็ได้เพราะว่าเราไม่อาจคาดเดาข้อสอบได้ว่า มันจะออกอะไรและสิ่งที่เราเตรียมตัวดีไปเนี่ย และสิ่งที่เราเตรียมตัวไปเนี่ยมันดีมากพอสำหรับข้อสอบนั้นหรือไม่ก็ทำให้ลำดับมัน พลิกผันกันได้ผมก็เชื่อว่าทุกคนอ่ะเก่งหมดทุกคนไม่ว่าอยู่ลำดับไหนแค่ มันผสมกับดวงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของข้อสอบเนี่ยทำให้จุดพลิกผันตรงนี้มันทำให้คะแนนแต่ละคนแตกต่างกันไป ครับผม หวังว่าเดี๋ยว เร็วๆนี้ก็พยายามจะหา คอนเทนต์มาลงเรื่อยๆนะครับว่าเกี่ยวกับงานสอบราชการเป็นอะไรผมก็เตรียมเนื้อหาไว้นะไม่ว่าจะเป็น สิ่งที่ผมได้จากโหนี่มีคนขอมานานมากแล้วว่า นักทรัพยากรบุคคลนะครับที่ผมทำอยู่ในปัจจุบันนะทำอะไรนะครับทำอะไรบ้างแล้วก็ท้องถิ่นเป็นอย่างไรบ้างอ่ะใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีคนถามแน่นอนว่าทำไมผมถึงอยากไปรับ ทำไมผมถึงอยากไปรับราชการที่สำนักงานอัยการสูงสุดนะฮะทำไมถึง ไม่อยู่ท้องถิ่นนะครับผมก็บอกสั้นๆว่าอย่างนี้ว่าอยู่ท้องถิ่นเนี่ยผมก็มีความสุขนะมีความสุขเลยล่ะ มีอย่างเดียวก็คือเรื่องเงินครับที่มันล่อใจผมเหลือเกินที่ทำให้ผมไปสำนักงานอัยการสูงสุดเพราะอยู่ที่ท้องถิ่นเนี่ยผมได้พี่ร่วมงานที่ดีนะครับหัวหน้าที่ดีผู้ร่วมงานที่ดีแล้วก็การแบ่งงานก็ค่อนข้างดีมันค่อนข้างจะลงตัวไม่ลงตัวเรื่องเดียวคือ เรื่องเงินของสำนักงานอัยการสูงสุดมันล่อใจเหลือเกินก็ ประมาณนี้ก็กันคลิปสั้นๆเดี๋ยวผมจะเอาสิ่งที่ทุกคนถามมาทำเป็นคลิป ตอบผู้คุณละกัน วันนี้ก็ขอบคุณแค่นี้นะครับ แล้วก็ฝากขอบคุณทุกคนนะครับ ที่กดติดตามมาตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ครบ หนึ่งพัน คนแล้วนะครับ แล้วก็ครบชั่วโมงแล้วนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ถ้าคลิปไหนมีประโยชน์นะครับ อยากให้ทำเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ จะพยายามมาลงให้ทุกคนได้ชมกัน วันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ